สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่2งานค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นรั้วรอบขอบชิดนะคะ บรรยากาศวิวภูเขาเลยค่ะสวยๆนะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ1ห้องโถง 1ห้องครัว ราคา 2,300,000 บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน เจ้าของบ้านขายเองนะคะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ พิกัดบ้านอยู่ที่บ้านหัวดอย 177 หมู่ 10 ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 500 เมตรนะคะ ใกล้ร้านค้า ใกล้ตลาดสดนะคะ สะดวกต่อการอยู่อาศัยนะคะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านค่ะ บรรยากาศดีภายในบ้านสวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อโทรคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมบ้านก่อนได้ค่ะทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ